ผมจะพาคุณไปเลเวลที่2ครับ ขออนุญาตพาเข้าไปสู่รูปนี้นะครับ นี่คือเลเวล1นะทุกคน ดาวน์โหลด สิ่งที่คุณต้องระวัง คุณจะไหลลงสู่เลเวล2ไม่ได้ มันจะมีเสียงเนี่ย เราเรียกตัวย่อว่า VOJ นะครับ Voice of Judgment เสียงแห่งการตัดสิน มันจะตัดสิน มันจะกั้นเลยเวลาที่คุณรู้ตัวว่าคุณตัดสินเมื่อไหร่ มันจะกั้นให้คุณนะไม่สามารถลงระดับ2ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะไหลลงระดับ2ได้ คือคุณก็แค่ตระหนักรู้ว่าดาวน์โหลดก็อยู่เหมือนที่คุณก๊อฟพูดอะ มันยังไม่ต้องไปตัดสินเขาหรอกฟัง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 เนี่ย นี่คือการยับยั้งไม่ให้คุณแบบอินเข้าไปในการตัดสินนั้น เวลาที่คุณหยุดฟังเสียงของการตัดสิน คุณจะไหลลงสู่ เลเวล2ครับ เราเรียกการฟังระดับที่2ว่าการฟังระดับของ factual คือการใครวาดหน้าจอเนี่ยไม่ต้องวาดให้นะขอบคุณมากนะครับ การฟังระดับที่2ทุกคน การฟังแบบ factual คือการฟังข้อเท็จจริง การฟังข้อเท็จจริงคืออะไรครับทุกคน การฟังข้อเท็จจริงก็คือว่า คุณอยู่กับแค่การฟังจริงๆว่าอะไรเกิดขึ้น ใคร มาอะไร เกิดอะไร คุณแค่อยู่กับแค่ข้อเท็จจริงเท่านี้ครับ คุณไม่เสริม ไม่เติม ไม่แต่ง ไม่ต้องเห็นด้วย ไม่ต้องปฏิเสธ อยู่กับข้อเท็จจริงจริงๆอะครับ คุณฟังที่อยู่ในระดับของข้อ2ระดับ2คือคุณอยู่กับข้อเท็จจริง อยู่กับข้อเท็จจริง คุณจะรู้ได้ยังไงครับ ว่าคุณไหลมาอยู่ระดับ2แล้วมันจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นครับ เวลาที่คุณฟังอยู่กับข้อเท็จจริงจริงๆ คุณจะเห็นข้อมูลใหม่ในข้อเท็จจริงเดิม ฟังดีๆนะครับ เวลาที่คุณ ฟังในระดับที่2คุณฟังแค่ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง ไม่เสริม ไม่เติม ไม่แต่ง ไม่เพิ่ม ไม่ต้องเห็นด้วย ไม่ต้องไม่เห็นด้วย คุณอยู่กับแค่ข้อเท็จจริง เดี๋ยวคุณจะเห็นข้อมูลใหม่จากข้อเท็จจริงเดิม และนี่แหละครับ คือการฟังระดับที่2ซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย คุณจะไม่สามารถเห็นข้อมูลใหม่จากข้อเท็จจริงเดิมได้เลย ถ้าคุณติดแงกอยู่ในการ downloading ถ้าคุณติดแงกอยู่กับการตัดสินตลอดเวลา คุณจะไม่สามารถไหลลงมาเพื่อฟังจริงๆว่าอะไรคือข้อเท็จจริงเหรอ อยู่กับข้อเท็จจริงเพื่อได้ยินข้อมูลใหม่จากข้อเท็จจริงเดิม ผมยกตัวอย่าง ตอนที่ผมได้ยิน เกี่ยวกับเรื่องของโควิด ผมลูกค้าก็โทรมา ยกเลิกงานทั้งหมดเลย แล้วยกเลิกงานในแบบที่ไม่มีกำหนดด้วย ในเลเวลหนึ่งผมเนี่ยดาวน์โหลดเต็มไปหมดเลย ชิบหายแล้วนะแผนทุกอย่างที่วางไว้ไหนจะทำยังไงต่อลูกน้องอีก30กว่าคนลูกน้องรวมกันเงินเดือนเกือบ2ล้านบาทลูกหนี้เจ้าหนี้ลูกค้ายกเลิกหมดแล้วธุรกิจอีเวนต์ทำไม่ได้ไม่มีข้อกำหนดดอกเบี้ยไม่ได้หยุดมันดาวน์โหลดแล้วมันก็ตัดสิน สิ่งนึงที่ตัดสินเลยว่า ถึงจุดจบแล้วนายพล เนี่ยรอดมาเขาเลยเป็นแมว9ชีวิตอะผมแบบถ้าคุณเคยอ่านใน Facebook จะรู้ว่าผมเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยล้มลุกคลุกคลานผ่านมาได้ตลอดแล้วผมรู้สึกว่าวันนี้วันจบสิ้นของมึงละ เราผมตัดสินเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มเหมือนอยู่กับข้อเท็จจริงอะครับ ผมไหลลงมาสู่ระดับที่2ก็คือฟังข้อเท็จจริงจริงสิ ฟังประกาศสิ อยู่กับข้อเท็จจริงสิ รัฐบาลเขาประกาศว่าห้ามจัดธุรกิจด้านอีเวนต์ ห้ามจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ที่รวมคน อยู่กับแค่ข้อเท็จจริงครับ ห้ามจัดธุรกิจอีเวนต์ ห้ามจัดกิจกรรมที่มันรวมคน อยู่กับแค่ข้อเท็จจริงครับ ไม่ต้องเห็นด้วย ไม่ต้องไม่เห็นด้วย อยู่กับแค่ข้อเท็จจริงจริงๆ จู่ๆข้อมูลใหม่จากข้อมูลเดิมก็เปิดขึ้นว่า ก็เขาห้ามจัดกิจกรรมอีเวนต์ เขาห้ามรวมตัวคน แต่เขาไม่ได้ห้ามคุณทำธุรกิจนี่ เขาไม่ได้ประกาศเลยว่าห้ามทำธุรกิจ นั่นคือสิ่งที่เป็นข้อมูลใหม่ ที่โผล่ขึ้นมาจากข้อเท็จจริงที่ผมไม่เสริมไม่เติมไม่แต่งพบว่าจริงๆแล้วเขาก็ให้เราทำธุรกิจได้ แค่ไม่ต้องรวมคนธุรกิจอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องรวมคน นี่คือข้อมูลใหม่ที่เปิดขึ้น นี่คือการฟังที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณอยู่กับแค่ข้อเท็จจริงจริงๆและนี้แหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากให้พวกเราทุกคน ได้ลง จากการที่ฟังแต่แบบดาวน์โหลดไหลลงมาอยู่ในเลเวลที่2ครับ เลเวลที่คุณจะฟังแค่ข้อเท็จจริงแล้วคุณจะพบข้อมูลใหม่ที่เปิดขึ้นมา และผมจะเล่าต่อว่ามันพาไปสู่อะไร